มีแฟนที่ทั้งน่ารักแล้วก็ดีกับผมแบบเนี้ยต่อให้คนไข้เยอะกว่านี้นะผมก็ไม่เหนื่อย
ป้าคุณหมอก็
หมอท็อปคิดดีแล้วเหรอคะ ที่จะแต่งงานกับผู้หญิงจนๆแบบนั้น ต้าน่ะ แอบสนใจหมอท็อปมาตั้งนานแล้ว หมอท็อปคิดดีๆนะคะ ถ้าหมอท็อปเลือกต้าเนี่ย ทั้งอนาคตหน้าที่การงาน ต้าสามารถ support หมอท็อปให้ขึ้นไปสูงสุดเท่าที่หมอท็อปต้องการได้เลยนะคะ
ฮะ จะใช้แผนนี้จริงๆเหรอคะคุณลิต้า
ใช่สิ นี่เชื่อฉัน วิธีนี้แหละได้ผลที่สุด เธอจะได้รู้ไงว่าเขาคิดยังไงกับเธอ
ดีเหมือนกันนะเต้ เพราะแกจะได้รู้ไงว่าที่คุณหมอท็อปเขามาขอแกแต่งงานเนี่ย เขารักแกจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าผลมันออกมาว่าคุณหมอท็อปเขาเป็นคนดีจริงๆเนี่ย เขามาขอแกแต่งงานอีกแกจะได้ตัดสินใจถูกไง
แต่ว่านะ ถ้าผลมันออกมาตรงข้ามน่ะ เธอก็จะได้รู้ท่าแท้ของเขาไงว่าเขาเป็นคนยังไง ตกลง พวกเราก็ทำตามแผนนี้นะ เข้าใจไหม
ก็ได้ค่ะ
ร่างผมแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเดือนหน้าคุณหมอจะนัดมาตรวจใหม่ ครับ
น้ำค่ะคุณหมอ คนไข้เยอะเลยเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยแล้วจ้ะ มีแฟนที่ทั้งน่ารักแล้วก็ดีกับผมแบบเนี้ยต่อให้คนไข้เยอะกว่านี้นะผมก็ไม่เหนื่อย
ป้าคุณหมอก็ ดื่มน้ำก่อนสิคะ
อ่ะ ป้อนหน่อยสิจ๊ะ
อุ๊ย โอ้เปียกหมดเลยค่ะคุณหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้นะคะขอโทษทีนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
ทำอะไรกันอะ
คือคือน้ำหกใส่คุณหมอค่ะคุณลิต้าก็เลยทำความสะอาดให้อะค่ะ
เออ คุณลิต้าเจ้าของคลินิก มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันมีเรื่องจะคุยกับหมอท็อปน่ะ เป็นการส่วนตัว เธอออกไปก่อน
ได้ค่ะ
หมอท็อปเชิญนั่งตามสบายเลยค่ะ ต้าได้ยินข่าวว่าหมอท็อปขอแม่บ้านเต้แต่งงานเหรอคะ
ใช่ครับ
หมอท็อปคิดดีแล้วเหรอคะ ที่จะแต่งงานกับผู้หญิงจนๆแบบนั้น ทั้งฐานะการศึกษาครอบครัว ไม่มีอะไรเทียบหมอท็อปได้เลยนะคะ
ผมคิดดีแล้วครับ ผมกับเต้เราคบกันมานาน รู้จักนิสัยกันดี
ต้าพูดตรงๆเลยนะคะ ต้าน่ะ แอบสนใจหมอท็อปมาตั้งนานแล้ว หมอท็อปก็เป็นหมออันดับหนึ่งของประเทศ ส่วนต้าก็เป็นเจ้าของคลินิกนี้ แล้วยังมีสาขาหลายสาขาทั่วประเทศ ต้าคิดว่า ถ้าเราสองคนลงเอยกันน่ะ มันจะดีกับธุรกิจของเรามากกว่านะคะ หมอท็อปว่าไหมคะ
ขอโทษนะครับ ผมกับเต้เราคบกันด้วยใจ ไม่ใช่ฐานะ ผมคงทำตามข้อเสนอที่คุณลิต้าบอกไม่ได้หรอกครับ
แต่ว่าต้าได้ข่าวมานะคะ ว่าเต้เขายังไม่ได้ตอบตกลงไม่ใช่เหรอคะ คุณหมอท็อปน่ะ ยังมีโอกาสตัดสินใจอยู่นะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ
ต้าไม่คิดเลยนะคะ ว่าหมอท็อปจะโง่ขนาดนี้
ผมขอตัวนะครับ
ใจแข็งจริงๆเลย คอยดูเถอะ ฉันจะลุกให้หนักกว่านี้อีก
กาแฟไหมครับคุณหมอ
แมวอะ
เอาเถอะครับ ผมตั้งใจชงมาให้แล้วเนี่ย
ขอบใจนะ
คุณหมอ มีอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมถึงออกมานั่งข้างนอกคนเดียวแบบนี้ครับ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
นายว่า คุณลิต้าก็ดูแปลกๆป่าวะ
แปลกยังไงเหรอครับ เขาไปฉีดหน้าใหม่มาเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องนั้น ฉันหมายถึงพฤติกรรมอะแต่ จะเล่าดีป่าวะ
โอ้ยคุณหมอ เปิดมาขนาดนี้แล้ว เล่าเถอะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากรู้ด้วย
คือ วันเนี้ย คุณลิต้าเขาลุกฉันหนักมากเลยนะ เขาบอกว่าเขาชอบฉันมานาน เขาอยากให้ฉันเลิกกับเต้ แล้วไปคบกับเขา เขาบอกว่าฐานะเราสองคนน่ะมันเหมาะสมกัน แบบเนี้ยฉันไม่โอเคเลยว่ะ
ทำไมไม่โอเคล่ะครับคุณหมอ คุณลิต้าเขาสวยออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นเจ้าของคลินิกตั้งหลายสาขานะครับ แล้วคุณหมอเองอ่ะก็เป็นหมออันดับหนึ่งของที่นี่ด้วย ฐานะใกล้เคียงกันแบบนี้ คบกันไปนะครับคุณหมอมีแต่เจริญกับเจริญครับ
นายคิดแบบนั้นเหรอ
ก็ใช่สิครับคุณหมอ นี่แต่ถ้าเกิดว่าคุณหมอยังไม่มั่นใจนะครับก็ลองคบดูทั้งสองคนไปเลย ผมไม่บอกใครหรอก มั่นใจเมื่อไหร่ละค่อยตัดสินใจก็ได้คุณหมอ
เออเป็นยังไงบ้างคะคุณลิต้า
โอ้ยแฟนเธอนะใจแข็งมากเลยรู้ไหม นี่ฉันนะทั้งหว่านล้อมเขาทั้งเรื่องฐานะการเงินการศึกษาอะไรฉันดึงมาหมดเลยนะแต่เขาก็ยังไม่สนใจ
แล้วอย่างนี้พอจะพิสูจน์ความรักได้หรือยังอะคะ
ยังสิ นี่มันแค่เริ่มต้นเองนะ ฉันน่ะยังมีไม้ตายซ่อนอยู่อีก ผู้ชายนะร้อยทั้งร้อยเจอผู้หญิงยั่วยวนเขาหน่อยเสร็จทุกราย
เอาแล้วอย่างนี้คุณลิต้าจะทำยังไงอะคะมีวิธีไหนเหรอคะ
เอานะเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เอง ว่าแต่เธอเถอะอย่ามาโกรธฉันทีหลังก็แล้วกัน
ค่ะไม่โกรธค่ะคุณลิต้า
หมอท็อปคะ ขึ้นมาพบฉันที่ห้องของคุณหน่อยฉันมีเรื่องด่วนจะคุยด้วย
ครับคุณลิต้า ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวเธอไปหลบอยู่แถวนี้ก่อน
ได้ค่ะคุณลิต้า
คุณลิต้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
หมอท็อป คือฉันมีเรื่องจะคุยกับหมอท็อปน่ะ เรื่องด่วน หมอท็อปมาตรงนี้ก่อนสิคะ คือว่า เรื่องที่ฉันคุยกับหมอท็อปอะ ฉันจริงจังมากนะคะ
ผมว่าถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ย เราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ
หมอท็อปคิดดีๆนะคะ ถ้าหมอท็อปเลือกต้าเนี่ย ทั้งอนาคตหน้าที่การงาน ต้าสามารถ support หมอท็อปให้ขึ้นไปสูงสุดเท่าที่หมอท็อปต้องการได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าต้ามีเส้นสายมี power ในวงการนี้มากขนาดไหน เชื่อต้านะคะ ยอมเป็นของต้าเถอะค่ะ
พอเถอะครับคุณลิต้า อย่าทำให้ตัวเองดูแย่ไปกว่านี้เลย ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรืออนาคตของผม หรือแม้กระทั่งเอาตัวของคุณเข้าแลกเนี่ย ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมรักเต้ และผมจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ และผมขอเตือนอะไรสักอย่างนึงครับ ผู้หญิงดีๆอ่ะเขาไม่ทำแบบนี้หรอกครับ
เกิดมาเนี่ยฉันไม่เคยเห็นผู้ชายที่ไหนโง่ดักดานขนาดนี้มาก่อน อย่าลืมนะว่าฉันเป็นใคร ฉันส่งเสริมเธอได้ฉันก็ดับอนาคตเธอได้เหมือนกัน แล้วอีกอย่าง อุตส่าห์ร่ำเรียนมาตั้งหลายปีกว่าจะได้เป็นหมออันดับหนึ่งของประเทศ จะเอาอนาคตตัวเองไปแลกกับความรักพร่ำเพ้อบ้าบออะไรนั่น หมอท็อป ต้าพูดตรงๆเลยนะ เลิกกับยายแม่บ้านต่ำต้อยนั่นซะ แล้วมาเลือกต้าเพื่ออนาคตของตัวเอง
ผมเลือกแล้ว ผมเลือกความรัก ถึงแม้ว่าเต้เขาจะจนเขาจะเป็นแค่แม่บ้านอะ แต่เขาก็ดูแลผมมาอย่างดี เราดูแลกันและกันมาโดยตลอดเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน กว่าจะมีวันนี้ได้อะ ใช่ ตอนนี้ แม้ว่าเขาจะยังไม่ตอบตกลงแต่งงานกับผม แต่ผมก็จะรอ ผมจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาตอบตกลงแต่งงานกับผมให้ได้
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ดีมากเลยหมอท็อป ไม่ผิดหวังที่ฉันอุตส่าห์ลงทุนเอาตัวเข้าแลกขนาดนี้
อะไรเนี่ยคุณลิต้าคุณจะมาไม้ไหนอีก
ไม้ไหนงั้นเหรอ อ่ะทุกคนออกมาได้แล้ว
เต้ ไอ้ผา นี่มันหมายความว่าไงคุณลิต้า
ทั้งหมดนี้ก็คือแผนฉันเองจ้ะ
แผน นี่คุณจะเล่นอะไรอีกอะ
ก็ไม่ได้เล่นอะไร เพราะว่าทั้งหมดเนี้ย ก็คือแผนลองใจหมอท็อปไงคะ
ลองใจ
ใช่ค่ะ เป็นแผนลองใจค่ะ ก็ตอนนั้นที่คุณหมอขอแต่งงาน แต่ไม่มั่นใจเลยค่ะ ทั้งอาชีพหน้าที่การงาน เป็นแค่แม่บ้านธรรมดาจนๆ ไม่ได้เหมาะสมกับคุณหมอเลย ก็เลยไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดคุณหมอเจอคนที่ดีกว่า สวยกว่า รวยกว่า มีอนาคตมากกว่า จะเปลี่ยนใจทีหลังหรือเปล่า ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคุณลิต้าดูอะค่ะ ก็เลยมีแผนนี้ขึ้นมา แต่ว่า ตอนนี้ ได้เห็นแล้วนะคะว่าคุณหมอรักจริงๆค่ะ
คุณนี่มัน ร้ายเหลือเกินนะเนี่ย เล่นนะซะผมไปไม่เป็นเลย งั้นแสดงว่าคุณจะยอมแต่งงานกับผมแล้วใช่ไหม
หมอท็อป
แต่งงานกับผมนะ
แต่งเลย
เอาเลย
แต่งเลยเอาเลย
ตกลงค่ะ
เย้ อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ อืม ดีใจกับทั้งสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราอะเมื่อไหร่จะแต่ง
ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งอยู่เป็นสักขีพยานให้เขาก่อน
ขอบคุณนะคะคุณลิต้า
ไม่เป็นไรจ้ะ
ยินดีด้วยนะครับหมอ
ขอบคุณครับ